สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ รายการถามเพื่อรู้ วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของเถียงนานะคะ ที่สร้างเถียงนาน้อยแห่งหนึ่งไว้นะคะ ว่าเราจะมาถามว่าเหตุไฉนทำไมความคืบหน้าของเถียงนาน้อยไม่ไปไหนเลยนะคะ ยังไงแล้วก็จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพูดคุยกับเจ้าของเถียงนากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณคำนาง
สวัสดีค่ะ
พอดีมี FC อยากรู้นะคะว่าทำไมเถียงนาน้อยของคุณคำนางเนี่ยไม่เสร็จสักทีคะเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมใช้เวลานานขนาดนี้คะคืออย่างนี้นะคะ เหตุที่เถียงนาของเราเนี่ยไม่เสร็จสักทีก็เนื่องมาจากว่าถนนทางเข้านะคะไม่สามารถที่จะใช้รถบรรทุกหินเข้ามาเทตรงพื้นได้นะเพราะว่าเราต้องเทตรงพื้นก่อนที่จะก่อ ฉะนั้นแล้วดินมาถมไม่ได้เราก็เลยไม่สามารถที่จะให้ช่างเข้ามาก่อสร้างได้นั่นเองนะคะ ก็น่าจะรอประมาณหลังออกพรรษาเสร็จให้ถนนทางเข้ามันแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนตกยังฝนตกอยู่ ฉะนั้นก็เลยยังก่อสร้างต่อไม่ได้นะคะ ต้องกราบขอประทานอภัย FC ที่รอชมเถียงนาน้อยด้วยละกันเนาะค่ะ โอเคแล้วนะคะ ทุกคนพอจะได้เราคำตอบจากคุณคำนางแล้วนะคะ ว่าเหตุผลไหนเขาถึงไม่สามารถที่จะสร้างต่อได้นะคะ ยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้คุณคำนางด้วยนะคะสำหรับรายการเราต้องจบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ